เปลี่ยนวาล์วน้ำฮอนด้าครับ ข้อดีของวาล์วน้ำคือใส่ไงก็ไม่ผิดครับ มีปุ่มสองปุ่มใส่ไปงี้นะ ปุ่ม สองอัน ฮอนด้าข้อดีของ Honda คือใส่ยังไงก็ไม่ผิดครับมันบังคับล็อก มีปุ่มตรงนี้สองอันครับปุ่มนี้นะ นี่มีปุ่มนี่สองอัน สองปุ่ม มีปุ่มจะเข้าตรงนี้มัน มีปุ่มอยู่สองอันนี้เข้าอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้อยู่บนไอ้ตัวที่เจาะนี่มา นี่นะ ข้อดีของ Honda คือใส่ไงก็ไม่ผิดครับมันบังคับ ไว้ครับ เนี่ยเข้าปุ๊บเลยดูดิโอ้สวยงามครับ เปลี่ยนวาล์วน้ำครับ จบเลยไอ้นี่น็อตสองตัวเองง่ายๆ ใส่ยังไงก็ไม่ผิดครับเพราะมันบังคับไว้ ไม่ต้องทากาวก็ได้ถ้าอันนี้มันใหม่แล้วเนี่ย เข้าละเข้าร่องหมดละเนี่ย มันจะเข้ามิดเลยครับเห็นไหม เข้ามิดเลยเนี่ยเจ๋วเลย จบเลยครับ